ถ้าหากไม่มีวันนั้น ก็คงไม่มีวันนี้ วันนั้นที่ว่าเกิดขึ้นในราวต้นเดือนมกราคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อชาวชุมชนรถไฟบางระมาดร่วม หนึ่งร้อย คน เดินเท้าตามรางรถไฟไปที่สำนักงานเขตตลิ่งชัน เพื่อเรียกร้องให้ทางเขตออกทะเบียนบ้านให้ ทุกข์ยากนับนานปีเพราะไร้สิทธิขั้นพื้นฐาน เมื่อไม่มีเลขที่บ้าน ชุมชนจึงต่อน้ำไฟหลวงไม่ได้ ต้องซื้อพ่วงในราคาแพง ลูกหลานเข้าโรงเรียนลำบาก เพราะไม่มีที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์ของกรุงเทพ ปัญหาเหล่านี้ได้นำไปสู่การริเริ่มรวมตัวเพื่อเรียกร้องหาความเป็นธรรม ในวันนั้น ข้าราชการเขตตลิ่งชันคงตกใจไม่น้อยที่มวลชนนับร้อยมายืนล้อมห้องท่านผู้อำนวยการเขต ภายหลังการเปิดห้องเจรจาโดยผอ.เขตเป็นประธาน ความเดือดร้อนของชาวบ้าน พลังกดดัน บวกกับคำสั่งกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการออกเลขที่บ้านชั่วคราว ก็นำมาซึ่งชัยชนะของชุมชนบางระมาด พวกเขากลับไปพร้อมข่าวดีที่ทางเขตจะออกทะเบียนบ้านชั่วคราวให้ โดยให้ชาวบ้านทยอยมายื่นคำร้องขอออกเลขที่บ้าน ข่าวดีที่แพร่สะพัดก็เหมือนกับสายลมที่พัดไฟให้ลามทุ่ง เพราะชุมชนบางระมาดเขตตลิ่งชัน กลายเป็นชุมชนนำร่องที่ประชาชนลุกขึ้นมาทวงสิทธิเสียงของตน จากนั้นชุมชนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นชุมชนวัดเพลงเขตบางพลัด ชุมชนตลิ่งชัน ชุมชนชัยพฤกษ์หนึ่ง ชุมชนชัยพฤกษ์สองเขตตลิ่งชัน ชุมชนบางกอกน้อยหนึ่ง บางกอกน้อยสอง เขตบางกอกน้อย ชุมชนบางกรวยจังหวัดนนทบุรี และชุมชนหลักหกรังสิตปทุมธานี ต่างก็ดำเนินรอยตามการต่อสู้ของพี่น้องบางระมาด จนนำไปสู่การคว้าชัยชนะกันถ้วนหน้า เมื่อประสบความสำเร็จเรื่องทะเบียนบ้าน ความมั่นใจในพลังของการรวมกลุ่มก็ไหลมาเทมา พี่น้องต่างวางแผนที่จะเรียกร้องถึงสิทธิ์อื่นๆ ซึ่งถูกกีดกันมานาน เช่น เรื่องการติดตั้งน้ำประปา ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังเกิดความมุมานะในการสร้างงานพัฒนาชุมชน อาทิ การสร้างศูนย์เด็ก การทำทางเท้า การจัดปรับภูมิทัศน์ ทำสวนหย่อมชุมชน เป็นต้น ในการต่อสู้เรื่องทะเบียนบ้าน น้ำประปา ไฟฟ้า รวมถึงการพัฒนาชุมชนด้านต่างๆ นอกจากความสำเร็จที่มองเห็นด้วยตาแล้ว ประเพณีช่วยเหลือเกื้อกูลมีน้ำใจต่อกัน ก็ได้ก่อร่างสร้างตนขึ้นในหมู่ชาวชุมชน ริมทางรถไฟ ซึ่งส่วนใหญ่จะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณสองข้างทางของสายใต้ตะวันตก มีการแลกเปลี่ยนบทเรียนระหว่างกัน รวมทั้งแวะเวียนไปเฉลิมฉลองความสำเร็จของเพื่อนชุมชนอื่น แม้ปัญหาพื้นฐานของชุมชนจะถูกคลี่คลายไปได้บ้างแล้ว แต่เรื่องหนักอกหนักใจยังไม่ได้หมดไป โดยเฉพาะการไล่รื้อ ซึ่งไม่แน่ว่าการรถไฟจะมีแผนขับไล่เมื่อใดประเด็นปัญหานี้ทำให้ชาวชุมชนรถไฟริมทางสายใต้ตะวันตก ตัดสินใจจัดตั้งองค์กรของตนเองขึ้น ในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พร้อมชื่อที่เรียกขานกันติดปาก มาจนบัดนี้ว่า เครือข่ายชุมชนรถไฟสายใต้ตะวันตก ทั้งนี้ก็เพื่อให้เครือข่ายเป็นหัวหอกในการต่อสู้กับปัญหาไล่รื้อ และสร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัยให้กับชุมชนสมาชิกและแล้วการไล่รื้อก็ปรากฏเป็นจริง ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เขตตลิ่งชัน มีแผนดึงดูดผู้คนให้มาท่องเที่ยวตลาดน้ำ โดยต้องการแปรสภาพบ้านเรือนถิ่นฐาน ที่ทำกินของชาวชุมชนบางระมาดบางส่วน ให้กลายเป็นสวนหย่อม และลานจอดรถของคนชั้นกลาง กระแสข่าวนี้นำมาซึ่งความเดือดดาลของคนจน ซึ่งรู้สึกถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรี เพราะเขาคิดว่าระหว่างรถกับบ้าน บ้านย่อมสำคัญกว่า โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่มีที่ดินและบ้านเป็นของตนเอง ความโกรธแค้นเดือดดาลเมื่อถูกขัดเกลาด้วยสติปัญญา มันจึงนำไปสู่พลังการเคลื่อนไหวอย่างสันติ ชาวชุมชนบางระมาดและชุมชนอื่นๆ ในเขตทางสายใต้ตะวันตก พากันบุกสำนักงานเขตตลิ่งชัน เพื่อเรียกร้องให้ทางเขต ยุติการสร้างลานจอดรถ นอกจากนี้ พวกเขายังร่วมกับเพื่อนๆชาวสลัม จากชุมชนอื่นๆในนาม เครือข่ายสลัมสี่ภาค ชุมนุมกดดันให้นายพิจิตร รัตนกุล ผู้ว่ากรุงเทพมหานครในขณะนั้น มีนโยบายให้ชุมชนที่กำลังถูกไล่จากโครงการรักษาคูคลอง โครงการพัฒนาต่างๆของกทม สามารถปรับปรุงชุมชนอยู่ในที่ดินเดิมได้ ผลลัพธ์ก็คือ ชาวชุมชนบางระมาดเก็บเกี่ยวชัยชนะได้อีกครั้ง เพราะเขตตลิ่งชันยอมยกธงขาว ย้ายพื้นที่จัดสร้างสวนหย่อมไปไว้บริเวณอื่น อย่างไรก็ตาม ความดีใจของชาวบางระมาดปรากฏตัวอยู่ได้ไม่นาน พายุแห่งการไล่รื้อก็ก่อตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันตั้งใจจะกวาดทุกชุมชน บนที่ดินการรถไฟในเขตกรุงเทพ เพราะการรถไฟมีแผนเซ็งลีที่ดินผืนงามให้เอกชนมาลงทุน เพื่อหารายได้ชดเชยการขาดทุน แต่ชีวิตไม่ได้มีไว้ยอมจำนน โดยเฉพาะชีวิตของคนจนที่ฐานถิ่นที่อาศัยผูกพันใกล้ชิดกับแหล่งทำมาหากินในเมือง ชาวสลัมที่อยู่ในที่ดินของการรถไฟ ซึ่งรวมถึงเครือข่ายชุมชนรถไฟสายใต้ตะวันตก ตัดสินใจต่อสู้เพื่อสิทธิที่อยู่อาศัย เพราะถ้าหากนิ่งเฉย พวกเขาคงต้องกระเด็นออกจากพื้นดินที่ปักหลักมานานปี ภายใต้การนำของเครือข่ายสลัมสี่ภาค ชุมชนในที่ดินของการรถไฟ หกสิบเอ็ด ชุมชนทั่วประเทศ รวมตัวกันติดตามข้อมูลการไล่รื้อ จัดประชุมเพื่อเตรียมแผนทางเลือกในการอยู่อาศัย ก่อนใช้มาตรการเด็ดขาดชุมนุม กดดันให้รัฐมนตรีคมนาคมและการรถไฟ หยุดนโยบายการไล่รื้อและปรับเปลี่ยนมาใช้นโยบายให้ชุมชนเช่าที่ดิน เพื่อปรับปรุงที่อยู่อาศัยแทน การเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้นายประดิษฐ์ ภัทรประสิทธิ์ รัฐมนตรีช่วยคมนาคมขณะนั้น ต้องส่งสัญญาณให้บอร์ดการรถไฟ มีมติเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อนุมัติหลักการเช่าที่ดิน เพื่อปรับปรุงที่อยู่อาศัยทั้งในที่ดินเดิม และบริเวณพื้นที่รื้อย้ายไม่เกิน ห้า กิโลเมตร ให้กับชุมชนสมาชิกของเครือข่ายสลัมสี่ภาค ทั้ง หกสิบเอ็ด ชุมชน เมื่อนโยบายเช่าที่ดินการรถไฟเปิด ขบวนแถวของคนจน ก็เดินหน้าไปสู่การมีสัญญาเช่า ชุมชนไหนมีความพร้อม มีแผนทางเลือกในการปรับปรุงที่อยู่อาศัย เครือข่ายสลัมสี่ภาค ก็ผลักดันให้เกิดการเซ็นสัญญาเช่า สำหรับเครือข่ายชุมชนรถไฟสายใต้ตะวันตก ชุมชนสมาชิกทุกแห่ง สามารถเช่าที่ดินการรถไฟได้หมดแล้ว ชุมชนรถไฟบริเวณพุทธมณฑลสายสอง ชุมชนบารมาศหนึ่ง ชุมชนหลักหก ได้สัญญาเช่า สามสิบ ปี ชุมชนบางกอกน้อยหนึ่ง ชุมชนบางกอกน้อยสอง และบางกอกน้อยโซนวงเวียน ทำสัญญาเช่าครั้งละ สาม ปี และแม้สามชุมชนหลัง จะโดนผลกระทบจากโครงการก่อสร้างรถไฟสายสีแดงส่วนต่อขยายตลิ่งชันศิริราช แต่พวกเขาก็สามารถเจรจาต่อรองให้การรถไฟจัดพื้นที่รองรับแห่งใหม่ บริเวณบางละมาดในอายุสัญญา สามสิบ ปี ได้เรียบร้อยแล้ว โดยทั้งสามชุมชนจะมาอยู่อาศัยร่วมกับชุมชนบางละมาดสองและตลิ่งชัน นี่คือความสำเร็จที่จับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรม เต็มเปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจ ภายหลังการมีสัญญาเช่า ชุมชนดังกล่าวได้เสนอของงบประมาณบ้านมั่นคงจากรัฐบาล จนได้รับเงินอุดหนุนทำสาธารณูปโภคและที่อยู่อาศัย รวมเป็นเงิน สามสิบห้า ล้านบาท ไม่นับวงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ที่รัฐบาลอนุมัติให้นำมาสร้างบ้านอีกราว ยี่สิบ ล้านบาท เมื่อที่ดินถูกกฎหมาย เม็ดเงินพร้อม ที่เหลือก็คือ การเตรียมขึ้นเสาเอกบ้านหลังแรกในชีวิต และทำให้ที่อยู่อาศัยในฝันปรากฏเป็นจริง แต่ก่อนจะถึงตรงนั้น ชาวชุมชนจะต้องสะสางงานด้านสาธารณูปโภคให้เสร็จก่อน ต้องมีการจัดผังแบ่งแปลงที่ดิน ออกแบบบ้าน ออกแบบชุมชน เพื่อไม่ให้ที่อยู่อาศัยใหม่ อยู่ในสภาพของชุมชนแออัดอีกต่อไป ถ้าไม่ใช่ด้วยเรี่ยวแรงและพลังของคนยากจน เราคงไม่ได้เห็นบ้านหลังใหม่สีสดใส เรียงรายกันอวดโฉมอยู่ข้างทางรถไฟเช่นในปัจจุบัน
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี
นี่คือบทเพลงโปรดของชลาลัยแสงสาคร หรือลุงหน่อยของชาวเครือข่ายชุมชนรถไฟ ลุงหน่อย เป็นแกนนำชุมชนชัยพฤกษ์สองที่อุทิศตัวช่วยเหลืองานเครือข่ายมาโดยตลอด ผลงานอันโดดเด่นคือการเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง สร้างศูนย์เครือข่ายที่ชุมชนบางระมาด ลุงหน่อยจากไปด้วยโรคประจำตัวขณะมีอายุได้ หกสิบ ปี นอกจากลุงหน่อยแล้ว พี่น้อยก็เป็นแกนนำอีกคนหนึ่งที่จากไปก่อนวัยอันควร ด้วยบุคลิกที่คุยสนุก มีมุกตลกอยู่เสมอ ทำให้พี่น้อยเข้ากับชาวบ้านได้ง่าย และเป็นที่รักใคร่ของชาวเครือข่ายชุมชนรถไฟ อย่างไรก็ตาม พี่น้อยไม่ได้มีแต่ความขี้เล่น บทบาทเอาการเอางานของแก มีส่วนช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับชาวสลัมไม่น้อย เพราะเมื่อครั้งเกิดภัยพิบัติสึนามิ พี่น้อยเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของเครือข่ายสลัมสี่ภาค ที่ไปฝังตัวทำงานกับชาวมอแกน แถบหมู่บ้านทับตะวัน จังหวัดพังงา เพื่อสนับสนุนให้พวกเขาลุกขึ้นสู้ในประเด็นสิทธิที่ดิน จนแกได้รับฉายาว่า โกน้อย นอกจากแกนนำฝ่ายชายแล้ว นักสู้ผู้หญิงที่ลาจากเครือข่ายชุมชนรถไฟไปก็เช่น ป้าเล็กชุมชนตลิ่งชัน ป้าดำชุมชนหลักหก และป้านวลชุมชนชัยพฤกษ์สอง ป้าๆเหล่านี้แม้ไม่ได้อยู่แถวหน้าในการทำงานเครือข่าย แต่ก็พูดได้อย่างเต็มปากว่า พวกเธอล้วนเป็นกำลังหลักในการกระตุ้นให้สมาชิกชุมชน ตื่นตัวและลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกับเครือข่ายชุมชนรถไฟ สำหรับผู้นำที่ยังยืนอยู่ ชีวิตก็ใช่ว่าจะราบรื่นสดใส เพราะภารกิจงานแบบจิตอาสาเรียกร้องให้พวกเขาต้องทำงานหนักกว่าชาวบ้าน สูญเสียเวลาทำมาหากินมากกว่าลูกบ้านทั่วไป ประเด็นงานที่ดิน งานสาธารณูปโภค งานคุณภาพชีวิต งานออมทรัพย์ การเงิน งานเยาวชน และงานประสานขบวน ล้วนแล้วแต่เป็นภารกิจที่แกนนำเครือข่ายชุมชนรถไฟต้องแบกไว้บนบ่า และฝ่าไปด้วยความเหนื่อยยากมากกว่าผู้อื่น สิ่งที่แกนนำเหล่านี้ต้องการคงไม่ใช่ลาภยศ อามิสสินจ้างใดๆ ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันของชาวบ้านต่างหาก ที่พวกเขาต่างคาดหวังจากสมาชิกเครือข่ายชุมชนรถไฟ สามัคคีคนสลัม รวมพลังคนจน คือคำขวัญประจำตัวของเครือข่ายสลัมสี่ภาค ซึ่งไม่ได้มีไว้เพื่อความเท่ หรือเพื่อท่องจำ หากแต่เรียกร้องความเข้มแข็งของเครือข่ายสมาชิก ในการขับเคลื่อนภารกิจด้านสิทธิที่อยู่อาศัย งานคุณภาพชีวิต และการแสวงหาความเป็นธรรมทางสังคม ในฐานะหนึ่งในองค์กรสมาชิก เครือข่ายชุมชนรถไฟสายใต้ตะวันตก ได้ร่วมทัพ ฝ่าร้อนนอนหนาว กับสลัมสี่ภาค มาตั้งแต่ขบวนการคนจนกลุ่มนี้ก่อกำเนิด การผลักดันนโยบายเช่าที่ดินการรถไฟ สามสิบ ปี การรณรงค์หยุดการไล่รื้อชุมชนริมคลอง การสนับสนุนการต่อสู้ของชุมชนในที่ดินเอกชน และพี่น้องคนไร้บ้าน การพัฒนางานคุณภาพชีวิต งานผู้หญิง กลุ่มเยาวชน และการแสวงหาความเป็นธรรมทางสังคม ทั้งในและต่างประเทศ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ล้วนมีหยาดเหงื่อเรี่ยวแรง ของชาวเครือข่ายชุมชนรถไฟสายใต้ตะวันตก ปะปนอยู่ในการเคลื่อนไหวเหล่านั้น เหตุผลที่ต้องร่วมขับเคลื่อนในนามเครือข่ายสลัมสี่ภาค ก็เพราะคนจนไม่สามารถดำรงตนอยู่ได้โดยลำพัง หากไร้เพื่อนขาดมิตร โอกาสที่จะพาชีวิตลงสู่หุบเหว แห่งความพ่ายแพ้ย่อมมีเป็นอย่างมาก ดังนั้นแล้ว สามัคคีคนสลัม รวมพลังคนจน จึงไม่ใช่แค่คำขวัญอันสวยหรู หากแต่เป็นทิศทางระยะยาวขององค์กรคนจนในเมือง กว่า สิบห้า ปีแล้ว ที่เครือข่ายชุมชนรถไฟสายใต้ตะวันตก มุ่งมั่นอยู่บนเส้นทางของภาคประชาชน แน่นอนว่าพวกเขาเก็บเกี่ยวรูปธรรมความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม คนที่เข้มแข็งก็มักจะมีจุดอ่อนอยู่ในตัวเสมอ องค์กรชาวบ้านก็เช่นกัน และเครือข่ายชุมชนรถไฟก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสัจธรรมข้อนี้ไปได้ การมีส่วนร่วมของสมาชิกที่ลดน้อยถอยลงภายหลังได้บ้านและที่ดิน จิตใจสมานฉันท์ต่อเพื่อนๆสลัมสี่ภาคที่เริ่มไม่คงเส้นคงวา รวมไปถึงภาวะระหองระแหงกันเองของแกนนำบางส่วน เป็นจุดอ่อนที่ปรากฏขึ้นแล้ว ในเครือข่ายชุมชนรถไฟสายใต้ตะวันตก ดังนั้นจะทำอย่างไรที่จะห้ามเลือด กดปิดจุดอ่อนเหล่านี้ แล้วรื้อฟื้นพลังความเข้มแข็งของเครือข่ายขึ้นมาใหม่ ทั้งในเรื่องความตื่นตัวของสมาชิกต่อการพัฒนาชุมชน ความจงรักภักดีต่อเครือข่ายสลัมสี่ภาค และการปรับสร้างความเข้าใจระหว่างแกนนำเพื่อการทำงานแบบรวมหมู่ อนาคตอันท้าทายเหล่านี้ ชาวเครือข่ายชุมชนรถไฟสายใต้ตะวันตกเท่านั้น ที่จะเป็นผู้กำหนดหนทางและก้าวย่างของตนเอง แต่โปรดอย่าลืมว่า ไม่มีใครที่รักคนจนมากไปกว่า ผองชนคนจนด้วยกัน
ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมาย แดดเกรียมเผาแทบตาย อย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่าย อยากยืนสู้ด้วยใจ ด้วยใจที่รวมกัน อิฐก้อนหนึ่งซึ่งถูกวางอย่างเดียวได้ มีความหมายแค่เพียงดินที่คนปั้น ซ่อนความงามซ่อนความจริงและความฝัน อิฐก้อนนั้นคงรอวันเพื่อมีค่า
อิฐหมื่นแสนที่ถูกวางอย่างสร้างสรรค์ อัศจรรย์จึงบันดาลขึ้นตรงหน้า ก่อกำแพงสร้างบ้านเรือนตึกราฟ้า แดดลมฝนจะพัดพาไม่มีวัน
อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมาย แดดเกรียมเผาแทบตาย อย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่าย อยากยืนสู้ด้วยใจ
ด้วยใจที่รวม
อิฐก้อนหนึ่งซึ่งถูกวางอย่างเดียวได้ มีความหมายแค่เพียงดินที่คนปั้น ซ่อนความงามซ่อนความจริงและความฝัน อิฐก้อนนั้นคงรอวันเพื่อมีค่า อิฐหมื่นแสนที่ถูกวางอย่างสร้างสรรค์ อัศจรรย์จึงบันดาลขึ้นตรงหน้า ก่อกำแพงสร้างบ้านเรือนตึกราฟ้า แดดลมฝนจะพัดพาไม่มีวัน อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมายแดดเกรียมเผาแทบตาย อย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่ายอย่ายืนสู้ด้วยใจ ด้วยใจที่รวมกัน ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมายแดดเกรียมเผาแทบตาย อย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่าไปเพราะความง่ายอย่ายืนสู้ด้วยใจ ด้วยใจที่รวมกัน อิฐก้อนไหนจะถูกวางไว้อย่างเดิม อิฐก้อนไหนจะถูกวางไว้สร้างเมือง อิฐก้อนไหน จะถูกวาง ไว้สร้างเมือง